ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวประจำตัวเดินอยู่ในภพเรือนที่ดี ค่อนเดือน ช่วงปลายเดือนอยู่ภพเรือนเสียหาย แต่มีมาตรฐานที่ดี ดาวความรักอยู่ภพเรือนมรณะ แต่มีมาตรฐานเป็นราชาโชค ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ภพเรือนแห่งปัญหา คนโสดสนิท พบรักกับคนต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายที่อยากมีแฟน แต่ก็หวงความโสด คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาก็รักคุณ แต่ยังอยากทำตามใจตัวเอง รักแต่ไม่พร้อมดูแลหัวใจ ไม่พร้อมให้สถานะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักเขาต้องให้อิสระเขา เขาอาจจะทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่รักษาสัญญา ก็ต้องปล่อยวางไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไร ก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกตรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทัก ไลน์ เข้ามาก็ได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ ก็คือเซตที่หนึ่ง คนโสดสนิท เซตที่สอง คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่สาม คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกันลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากัน ก็ไม่ได้มีดาวใดเสียหายมาสถิตอยู่ที่ลัคนา ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นภพเรือนความรัก ก็ไม่ได้มีดาวเสียนะคะ ดาวตัวตนของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสี่กรกฎาคมก็อยู่ในภพเรือนที่ดี แต่ว่าดันมีปัญหาคือดันมีดาววินาศมากุม ก็ต้องระมัดระวังความคิดเยอะคิดมากวินาศเนี่ยบางทีมันแปลว่าอึดอัดจุกจิกรำคาญใจ บางทีคุณก็มีความนอยเก่งนอยง่าย อึดอัดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆ หลังจากวันที่สี่กรกฎาคมดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพเรือนลาภะก็ยังเป็นภพเรือนที่ดีอีก ก็มีช่วงที่เว้นว่างจากการที่โดนดาว พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาววินาศมากุม ก็คือตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น ไม่ได้คิดเยอะคิดมาก ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยและ มีอะไรก็ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วพอมาในช่วงปลายปลายเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นภพเรือนวินาศเป็นภพเรือนแห่งความอึดอัดอย่างแท้จริง ดังนั้นเนี่ยคุณจะกลับมานอยเก่งนอยง่ายได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงกลางๆเดือนที่คุณไม่ได้มีดาวดวงไหนทำร้ายดวงของคุณ แล้วคุณรู้จักที่จะเรียนรู้กับการปล่อยวาง และลดเงื่อนไขอะไรบางอย่างกับคนรัก แล้วก็ปล่อยคนรักให้เป็นอิสระเนี่ยในช่วงปลายๆเดือนคุณก็จะไม่ได้จุกจิกอะไรมากมายนัก เพราะว่าคุณได้ปล่อยวางไปแล้ว รู้ว่ายังไงคนรักหรือคนคุยเนี่ยยังรักคุณอยู่ ยังไงเขาก็ยังวนเวียนอยู่กับคุณนั่นแหละไม่ไปไหนหรอกนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพเรือนที่เสียหาย ก็มีมาตรฐานที่ดี มีมาตรฐานเป็นทั้งราชาโชคและมหาจักร ทำให้ยังมีเสน่ห์ต่อคนรัก คนคุยอยู่มาก หรือแม้ในช่วงเวลาที่ดาวอยู่ในราศีกรกฎกลางๆเดือนก็อยู่ในภพเรือนลาภะซึ่งเป็นภพเรือนแห่งความมีเสน่ห์ ในช่วงต้นเดือนดาวประจำตัวเป็นเกษตรก็มีเสน่ห์ ยังไงคนรักคนคุยยังเหนียวแน่นกับคุณอยู่มากอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาอาจจะละเลยคุณไปบ้าง อาจจะทำอะไรตามใจตัวเองไปบ้าง ช่วงเวลานี้เนี่ยคนรักจะไม่พร้อมเสียสละความสุขส่วนตัวของเขาให้กับคุณเท่าไหร่ จะเอาเวลาส่วนใหญ่ไปหาความสุขใส่ตัวของเขาเองมากกว่า จึงอาจจะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณค่ะ เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าดาวความรักซึ่งก็คือดาวพฤหัสดันไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ ซึ่งเป็นภพเรือนเสียหาย แต่มีมาตรฐานเป็นราชาโชค นั่นแปลว่ายังไงซะ คนรักคนคุยก็ยังต้องวนเวียนอยู่กับคุณ ยังต้องการคุณ แต่ด้วยความที่อยู่ภพเรือนเสียหายมรณะเนี่ยบางทีก็อยากจะปลีกวิเวก มรณะบางทีก็อยากจะท่องเที่ยวเดินทาง หรืออยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตต้องการการเปลี่ยนแปลง แถมยังมีดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริ มากุมดาวความรักอีก ก็ยิ่งก่อกวนให้คนรักในช่วงเวลานี้เนี่ยไม่ค่อยจะตามอกตามใจคุณเท่าไหร่ชอบเอาชนะคะคาน มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบควบคุม control แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะไปควบคุม control เขา ให้เขาจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือบางทีแม้แต่คุณก็ไม่ได้ควบคุม control นะ เขาอาจจะเคยสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้แต่เก่าก่อน เดือนนี้ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะทำตามสัญญาของตัวเองค่ะก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่อาจจะกระท่อนกระแท่นไปสักหน่อย แต่ก็ยังยืนยันว่าน่าจะยังรักกันอยู่ เพราะดาวมันมีมาตรฐานที่ดีตลอด ทางด้านคนโสดสนิทโอกาสจะพบเจอความรักเกิดใหม่เนี่ยก็ถือว่ามีแต่ก็ไม่ได้ว่าง่าย ส่วนใหญ่แล้วน่าจะยังเป็นโสดต่อไป แต่ก็มีเหมือนกัน ถ้าในพื้นดวงเดิมคุณเหมาะกับคนต่างชาติ หรือเหมาะกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็พอมีโอกาส เพราะตอนนี้ดาวความรักไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ นอกจากจะแปลว่าไม่มี แปลว่าโสด แปลว่าตาย แปลว่าจบกันไปแล้ว ยังแปลว่าการต่างประเทศ การเดินทาง หรือคนที่เจ็บช้ำมาหนักๆ พวกพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ด้วย แต่การพบเจอความรักกับคนประเภทนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากว่าความรักสดใสความรักเกิดใหม่ดาวดวงนี้คือดาวพระเสาร์ดันไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนอริก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาคุณอาจจะพบเจอกับคนที่เขาอยากจะมีคนรักแหละอยากจะมีแฟนแหละแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวหรือยังหวงความโสดอยู่เพราะเป็นโสดเนี่ยมันก็มีความสุขในแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าการเป็นโสดนี่คือทุกข์นะคนที่เป็นโสดแล้วมีความสุขมีเยอะแยะเลยเขาก็จะมีความอิสระของเขาอยากทำอะไรก็ทำไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามอกตามใจใครเขายังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ทีนี้พอมาเจอคุณเนี่ยด้วยความที่คุณเป็นชาวกันโดยปกติแล้วชาวกันหรือชาวธาตุดินเนี่ยมักจะมีเงื่อนไขมักจะมีข้อแม้กับคนรักเยอะอันนี้คือโดยปกตินะแต่ถ้าคุณเป็นชาวกันที่ไม่ใช่กันแท้ๆคุณอาจจะเป็นลัคนากันแต่คุณเป็นราศีที่ค่อนข้างจะปล่อยวางได้ง่ายคุณก็อาจจะไม่ได้ยึดติดอะไรกับคนรักมากนักไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากนักมันก็สามารถที่จะคบหากับคนที่เขารักอิสระแบบนี้ได้ก็คือคุณไม่ได้เอาความสุขของคุณไปแปะไว้ที่เขาวันไหนที่ว่างมาคุยกันวันไหนที่เขาพร้อมที่อยากจะมาคุยก็คุยวันไหนที่เขาอยากจะไปมีชีวิตสันโดษอยากจะไปมีโลกส่วนตัวของเขาหรือว่าอยากจะไปมีธุระป่าปังอะไรของเขาก็เรื่องของเขาถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไรแต่ส่วนใหญ่ชาวกันจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้เท่าไหร่ก็อยากจะให้คนรักเนี่ยเขามั่นคงกับคุณอยากจะให้สม่ำเสมอกับคุณอยากจะให้ละทิ้งความรักอิสระของเขาเพื่อมาใช้เวลาร่วมกับคุณถ้าเป็นแบบนี้ในช่วงเดือนนี้มันจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เพราะดาวความรักเกิดใหม่นอกจากอยู่ภพเรือนเสียหายแล้วมันก็ยังมาเจอกันกับดาวคู่ศัตรูถึงสองดวงทำให้ถ้าเกิดคุณไปยึดติดอะไรกับเขามากนักหรือพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเร็วๆในช่วงเดือนนี้เนี่ยเขาจะวิ่งหนีเขาจะไม่เอาด้วยถึงแม้ว่าเขาจะชอบคุณก็ตามนะคะดังนั้นก็ปล่อยวางไม่ต้องเร่งรีบที่จะต้องได้สถานะแฟนเร็วนักแค่ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆคุยกันไปไม่เอาความสุขของเราไปแขวนไว้ที่เขาก็พอจะมีคนคุยได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ตั้งต้นคือไพ่ของการพบเจอความรักพบเจอคนถูกใจมีโอกาสที่จะไปตกหลุมรักกับคนที่มีลักษณะเป็นไพ่เดทก็คือคนต่างชาติหรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่แก่กว่าเยอะๆประมาณเจ็ดปีขึ้นไปค่ะเพียงแต่ว่าคนที่มีลักษณะเป็นไพ่เดทคนนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับไพ่สิบไม้เท้านั่นแปลว่าหนึ่งเขาอาจที่จะมีหน้าที่การงานรัดตัวจึงไม่ค่อยมีเวลามาสานสัมพันธ์เท่าไหร่หรือสองเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเลยดังนั้นเขาไม่ได้พร้อมที่จะมาจูนปรับจูนเข้าหาคุณในเรื่องของความรักเนี่ยยังไงมันก็ต้องปรับจูนเข้าหากันเพราะมันคือคนสองคนที่ background ต่างกันแล้วมาเจอกันแต่เขาไม่ได้พร้อมตรงนั้นแต่เขาอยากที่จะให้คุณปรับจูนเข้าหาเขาฝ่ายเดียวมากกว่าซึ่งมันก็จะเป็นงานเหนื่อยงานหนักงานยากสำหรับคุณละถ้าคุณอยากจะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้มันก็เหมือนกับการแบกสิบไม้เท้าเอาไว้เลยก็คือคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องวิ่งตามเขา เป็นฝ่ายที่จะต้องคอยทักเขาไปก่อน คอยชวนเขาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น หรือบางทีถ้าอยู่ห่างกันมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกั้น ชวนไปทำกิจกรรมก็ยาก ชวนคุยอะไรบางทีทักไปเนี่ยนานๆทีกว่าจะตอบ แต่เวลาเขาตอบเขาก็คุยกับคุณดี คือเขาไม่ได้เอาคุณเป็นหลักอะค่ะ เขาเอาหน้าที่การงานหรือเอาความสุขส่วนตัวของเขาเป็นหลัก เขาอาจจะชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่เท่าไหร่ ไม่ได้ติดโซเชียลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้มาตอบไลน์คุณเร็วนัก ไม่ได้โทรหาคุณบ่อยนัก เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เขามีเวลา ทุกครั้งที่เขาพร้อมและที่อยากจะคุยกับคุณเนี่ย เขาจะคุยกับคุณดี หยอดความหวานให้กับคุณ ก็เลยทำให้คุณมีความชุ่มชื่นหัวใจ คุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนไพ่หนึ่งถ้วย ซึ่งมันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจคุณที่คุณอยากจะพยายามต่อไป แต่ก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะพยายามต่อไปจนตลอดรอดฝั่งไหม คือไพ่จบไพ่สรุปมันก็เป็นไพ่สวยก็จริงไพ่ The Magician แปลว่ามันยังมีโอกาสที่จะพัฒนาไปอีกไกลๆเลย แต่ว่ามันก็จะต้องเป็นอนาคตอันไกล เพราะต้องดูดวงดาวผสมเนี่ย ดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพเรือนมรณะ และจะอยู่อย่างเงี้ยยาวๆไปจนถึงประมาณสิ้นเมษาปีหน้า เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความรักที่คุณจะต้องเหนื่อยยาวๆไปจนถึงตรงนั้น คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามไปผูกสัมพันธ์กับเขาก่อน เป็นคอยวิ่งตามเขายาวๆไปจนถึงตรงนั้น ถ้าคิดว่าพร้อมจะสู้ก็ลองดู แต่ถ้าคิดว่าไม่พร้อมรู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วก็เป็นคนที่ยึดติดด้วย ยึดติดกับเขาแล้วเขาไม่ชอบให้ยึดติดอะค่ะ ตรงนี้มันจะทำให้คุณทุกข์ ถ้ามันจะทำให้คุณทุกข์ไม่รักดีกว่า อยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่าค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ มันก็มีไพ่แห่งความมั่นคงขึ้นนะคะ เป็นไพ่เปิดและไพ่ปิดเลย คุณก็มีความมั่นคงกับเขา หวงแหนเขามาก จริงๆเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่เป็นคนคุย แต่พอเขาได้ไพ่ The Moon นั่นแปลว่าเขาค่อนข้างจะอึมครึม ลึกลับซับซ้อนและเก็บคุณเอาไว้เป็นคนในความลับ ภาพความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการควบคุม control ดังนั้นเนี่ยภาพไพ่ใบนี้แปลว่าเขายังไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปหรอก แต่เขาอยากจะควบคุม control ไว้ ให้คุณอยู่ในจุดที่ยังเป็นคนคุย แต่อยู่ในความลับของเขาอยู่ ยังไม่ได้เปิดเผยอะไร ไม่ยอมให้คุณเนี่ยสลัดออกจากเขาไปได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ให้สถานะคุณเช่นกัน แล้วมีโอกาสว่าเขาจะทำได้สำเร็จด้วย ก็คือเขาควบคุม control คุณได้สำเร็จ คือถ้าคุณรู้จักปล่อยวาง ไม่ได้ไปคิดอะไรมาก คุณก็จะไม่ได้รู้สึกว่าควบคุม control หรอก แต่คุณก็จะแค่รู้อยู่ในใจลึกๆว่าเขายังไม่ได้พร้อมให้สถานะนะ แต่ยังไงก็ยังมีเขาอยู่ วันที่เขาว่างๆวันที่เขาไม่ได้ยุ่งอยู่กับอะไร เขาก็จะมาคุยกับคุณ แต่มันอาจจะยังหาความสม่ำเสมอไม่ค่อยได้ หรืออาจจะได้เหมือนกันในช่วงกลางๆเดือน จริงๆแล้วไพ่แปดเหรียญนี่เป็นไพ่ของความสม่ำเสมอนะคะ มาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ แต่ถ้าดูจากดวงดาวผสมก็ต้องบอกว่าความสม่ำเสมอจะอยู่ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สามของเดือน ส่วนต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ จะอึมครึม หรือบางทีก็อาจจะไปหลงระเริงไปติดเกมติดเพื่อนติดเที่ยว ทำให้ละเลยคุณไปบ้าง อันที่จริงแล้วด้วยจากทรงไพ่แบบนี้ดูว่าเขาก็รักคุณนะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่พร้อมอะค่ะที่จะเสียสละความเป็นตัวของตัวเองไป ยังไม่ได้พร้อมที่จะให้สถานะ เพราะถ้าให้สถานะปั๊บเนี่ยมันก็จะต้องมีเงื่อนไขมีข้อแม้ อีกอย่างหนึ่งก็คือชาวกันเนี่ยบางทีตัวคุณเองก็มีข้อแม้ คือถ้าเกิดว่าคบหากันเธอจะต้องสม่ำเสมอ เธอจะต้องอย่างนั้น เธอจะต้องอย่างนี้ ถ้ามันมี potential ว่าคุณจะเป็นแบบนี้ เขาก็ไม่กล้าเหมือนกัน เขาอยากคบแบบสบายๆให้อิสระแก่กัน ดังนั้นตอนนี้เขาจะออกแนวเป็น open relationship ก็คือเขาก็จะไปคุยกับคนอื่นได้ แล้วดูว่าเขาก็อาจจะโอเคก็ได้ถ้าคุณจะไปคุยกับคนอื่นเหมือนกัน แต่ก็ดูทรงแล้วเหมือนเขาจะรู้ว่าคุณน่ะรักเขามากกว่าที่เขารักคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาถือไพ่เหนือกว่า คือเหมือนประมาณพูดว่าถ้าคุณจะไปคุยกับคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะ ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้ทำ หรือถึงแม้ว่าตัวคุณทำเขาก็รู้ว่าคุณก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ทำประชดประชันเขา จริงๆแล้วใจคุณก็ยังอยู่กับเขา พอเขารู้สึกถือไพ่เหนือกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เขาควบคุม control คุณได้นะคะ วิธีการที่จะดีลกับคนนี้นะ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปคุยกับคนอื่นหรอก เพราะว่ามันก็เป็นการที่ดึงคนอื่นเข้ามาทำให้เขามีความหวังกับคุณทั้งๆที่ใจคุณยังอยู่กับคนนี้ วิธีการคือคุณทำตัวเป็นโสดให้มีความสุขดีกว่า ไม่ต้องเอาความสุขของเราไปแขวนไว้ที่เขานะ ถ้าเกิดว่าเขามาคุยก็คุย หรือบางทีไม่ต้องคุยกับเขาบ้างก็ได้นะคะ แล้วแต่หากิจกรรมอะไรทำ หาการงานทำ ถ้าไม่มีกิจกรรมก็หางานเสริมทำ ทำตัวเองให้ยุ่งๆเข้าไว้ ออกไปท่องเที่ยว เดินทาง ออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ จะทำให้เราไม่ได้ไปยึดติดเขามากนัก ไม่ ไม่ใช่วันๆนั่งมองแต่โทรศัพท์ว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมา เมื่อไหร่เขาจะทักมา แบบนี้มันจะทำให้คุณไม่มีเสน่ห์แล้วไม่มีความสุข ทำตัวให้มีความสุข ทำตัวเป็นคนโสดให้มีความสุข เดี๋ยวเขามาวิ่งตามคุณเอง แต่ถ้าคุณคอยวิ่งตามเขา เขาจะคิดว่าคุณถือไพ่เหนือกว่าอยู่ตลอด แล้วเขาก็จะไม่พร้อมที่จะให้สถานะคุณสักที เพราะเขารู้สึกว่าการที่ให้คุณเป็นคนในความลับแบบนี้ คุณรับได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว หน้าไพ่หลักเลยเนี่ยที่สำคัญเลยคือหนึ่งไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่มีเงื่อนไขเยอะ เป็นไพ่ของคนที่ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือไม่พร้อมที่จะให้อิสระคนรัก เพราะเป็นไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญคือการหวงแหนเอาไว้ อยากจะยึดติดกับคนรักเอาไว้บางทีการยึดติดก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะทำตัวมีความสุขไม่ได้เลย ถ้าคนรักไม่ได้มาอยู่ใกล้เรา ถ้าคนรักไม่ได้มาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกับเรา ถ้าคนรักละเลยเราหรือลืมที่จะดูแลเอาใจใส่เราเนี่ยเราจะไม่มีความสุขเลย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนรักเขารู้สึกอึดอัดหงุดหงิดรำคาญ แล้วคนรักช่วงนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงและต้องการเอาชนะ ยิ่งถ้าคุณยึดติดเขายิ่งถอยห่าง ถ้าคุณวิ่งตามเขาจะวิ่งหนี ดังนั้นช่วงเวลานี้ต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระค่ะ ได้ไพ่หกดาบนี่คือเรื่องของการปล่อยวางนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมที่จะเสียสละความสุขส่วนตัวช่วงนี้ อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานก็ได้ เขาได้ไพ่ของคนทำงานและกำลังต่อสู้ฝ่าฟันกับอะไรบางอย่างเพื่อที่เอาชนะ อาจจะสอบแข่งขันอะไรบางอย่าง สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง กำลังไปโฟกัสตรงนั้น หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับงานเลยก็ได้ แต่เป็นเรื่องของความสุขส่วนตัวของเขา ที่เขาไปมุ่งมั่น เช่นเขาอาจจะอยากจะไปเป็นนักกีฬามาราธอน เขาก็เลยไปฝึกซ้อมตรงนั้น จนไม่ได้มีเวลา ที่จะมาใส่ใจคุณเท่าไหร่นะคุณต้องปล่อยเขาไปก่อนค่ะถ้าคุณปล่อยวางไปได้แล้วคุณก็สามารถที่จะมีความสุขด้วยตัวของตัวคุณเองได้โดยไม่ต้องเอาแฟนหรือเอาคนรักเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับคุณทุกอย่างเนี่ยมันไปได้นะคะไพ่จบยังเป็นไพ่ที่สวยยังเป็นไพ่ lovers ก็คือยังมีความรักให้แก่กันอยู่เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยต้องมีสเปซแก่กันหน่อยไปตัวติดเขามากๆก็ไม่ดีหรืออาจจะลองดูก็ได้ว่าถ้าเกิดว่าเขาชอบทำงานมากๆหรือชอบทำกิจกรรมอะไรบางอย่างมากๆมุ่งมั่นตรงนั้นมากๆเลยคุณอาจจะไม่ได้ชอบแต่ช่วงเวลานี้ต้องเป็นเรื่องของตัวคุณที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะไปสู่ในจุดที่จะเข้ากับเขาให้ได้คุณอาจจะไปเรียนรู้ศึกษาตามตัวอย่างเมื่อกี้ก็ได้ที่บอกไปว่าช่วงนี้เนี่ยเขาอยากจะไปเป็นนักวิ่งอยากจะไปวิ่งมาราธอนวิ่งฟูลอะไรของเขาเนี่ยนะคะคุณก็อาจที่จะต้องไปเรียนรู้แล้วไอ้นักวิ่งเนี่ยเขาต้องมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างเหรอในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการวิ่งเกี่ยวกับการออกกำลังกายประเภทนี้เป็นอย่างไรคุณไปเรียนรู้ศึกษาตรงนั้นแล้วเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเขาเขาก็จะอยากคุยกับคุณเขาก็จะรู้สึกว่าเออมันคุยกันถูกคอไม่ใช่คุณมัวแต่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็ไม่ได้อยากเรียนรู้เรื่องที่เขาสนใจเขาก็ไม่ได้อยากเรียนรู้เรื่องที่คุณสนใจแบบนี้มันก็หาเรื่องคุยกันยากค่ะดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาจะค่อนข้างแข็งขืนนะดังนั้นคุณก็ต้องโอนอ่อนค่ะมันความรักมันก็เหมือนดึงเชือกนะถ้าเกิดว่าเขาตึงเกินไปคุณก็ผ่อนนะเวลาเขาผ่อนเกินไปคุณค่อยตึงแบบนี้ยังรักษาความรักรักษาสถานภาพไว้ได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถที่เข้าไปซื้อหากันได้ที่เว็บ เมบ อีบุ๊ก ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนคุณที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มีนิยายเสียงนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน ก็สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงใน YouTube กอใจนักเขียนกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ